สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับวันนี้กับล้างท่อร่วม Ford Ranger อ่า สองจุดสอง นะครับ ลูกค้าตัวนี้ที่ระยะทาง สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับลูกค้าเคยทำการล้างมาเมื่อตอนแสนกิโลแล้วก็อุดมาด้วยแผ่น แผ่นบางนะครับด้านฝั่งไอเสียมาหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำการล้างตัวพวก วาล์ว อี จี อาร์ มาครับก็คือยังคงเดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้ล้างมาให้ล้างแต่ท่อร่วมไอดีชุดนี้กับ ชุดคอตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เราเราจะทำการล้างใหม่นะครับตัวนี้ก็ ตัวโอลินครับเริ่มเสื่อมสภาพนะครับทำให้มีคราบน้ำมันเยิ้มบนรอยต่างๆตรงนี้นะครับ ต้องทำการล้างช่อง port พวกนี้ด้วย แล้วก็ตัวแกน อี จี อาร์ ก็ต้องทำการล้างนะครับแล้วหล่อลื่นใหม่นะครับเพื่อจะให้ทำการทำงานไหลลื่นมอเตอร์ตัวนี้จะได้ไม่ขาดนะครับตัวนี้กลับมารับชมสภาพของท่อร่วมไอดีหลังทำการล้างด้วยน้ำยานะครับสภาพภายในของ ท่อร่วมไอดีหลังทำการล้างไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็ใช้น้ำยาเป็นตัวทำการล้างนะครับสภาพพื้นผิวด้านในก็จะ เขม่าที่มีอยู่ก็จะถูกกระจัดคราบออกไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีผลต่อพื้นผิวของพลาสติกใดๆเลยนะครับตัวนี้ จะทำให้พื้นผิวด้านในเนี่ยสะอาดนะครับ ในท่อโค้งต่างๆนะครับ เราก็ทำการล้าง เราจะทำการประกอบคืนให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็น เรือนเล่นๆนะครับชุดนี้นะครับ ก็ทำการล้างให้ลูกค้าแล้ว วาล์ว อี จี อาร์ ทำการล้างแล้วหล่อลื่นแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวทำการประกอบตัวนี้ทำการอุด ท่อรูปตัว S นะครับตัวนี้ก็ทำการล้างให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนชุดยางโอลิงทำการเปลี่ยนใหม่นะครับของเก่าทำเสื่อมสภาพนะครับ เกิดการยุบแล้วมีไอน้ำมันนะครับ หยดย้อยออกมานะครับตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรายการเพิ่มเข้ามาดูจาก ขนาดของความหนาของขอบนะครับ